หนังสือเฮ็บรายบทที่สิบสอง เหตุฉะนั้น ในเมื่อเรามีพยานบุคคลหมู่ใหญ่ดุจกลุ่มเมฆรายล้อมเราอยู่เช่นนี้แล้ว ก็ให้เราละทิ้งของหนักทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และความบาปซึ่งผูกมัดเราได้ง่ายนั้น และการวิ่งแข่งที่อยู่เบื้องหน้าเรานั้น ก็ให้เราวิ่งด้วยความอดทน หันมาเพ่งพินิจที่พระเยซู ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มและผู้สำเร็จความเชื่อของเรา พระองค์ได้ทรงทนรับกางเขน และไม่ทรงเห็นว่าความละอายเป็นสิ่งสำคัญอะไร เพราะเห็นแก่ความยินดีที่มีอยู่ตรงหน้านั้น และได้ทรงนั่งลงที่เบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้าแล้ว ท่านทั้งหลายจงคิดเปรียบเทียบกับพระองค์ผู้ทรงทนให้คนบาปต่อต้านพระองค์เช่นนั้น เพื่อท่านจะได้ไม่เหนื่อยหน่ายหรือท้อแท้ใจ ในการสู้รบกับความบาปนั้น ท่านก็ยังไม่ได้ต้านทานถึงหลั่งเลือด ท่านกลับลืมถ้อยคำหนุนใจนั้นเสียสิ้น ซึ่งได้กล่าวแก่ท่านเหมือนกับบุตรว่า บุตรของข้าพเจ้า อย่าดูหมิ่นการตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าท้อแท้ใจเมื่อพระองค์ทรงตำหนิท่านนั้น เพราะว่าพระองค์ทรงรักผู้ใด พระองค์ก็ทรงตีสอนผู้นั้น และพระองค์ทรงเฆี่ยนตีทุกคนที่ทรงรับไว้เป็นบุตร ท่านจงอดทนเพื่อรับการตีสอน พระเจ้าทรงปฏิบัติต่อท่านเหมือนท่านเป็นบุตร แล้วมีบุตรคนใดเล่าที่บิดาไม่ได้ตีสอน แต่ถ้าท่านไม่ถูกตีสอนอย่างที่บุตรทั้งปวงร่วมรับกันทุกคนนั้น ท่านก็เป็นบุตรนอกกฎหมาย ไม่ใช่บุตรแท้ นอกจากนี้ เราทั้งหลายมีบิดาฝ่ายเนื้อหนังที่ได้ตีสอนเรา และเราก็นับถือท่าน ถ้าเช่นนั้น เราก็ยิ่งต้องเชื่อฟังพระบิดาแห่งวิญญาณทั้งหลาย เพื่อจะมีชีวิตเป็นอยู่มิใช่หรือ ด้วยบิดาฝ่ายเนื้อหนังเพียงตีสอนเราเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ตามสิ่งที่ท่านเห็นว่าดี แต่พระบิดาแห่งวิญญาณทั้งหลายทรงตีสอนเราเพื่อประโยชน์ของเรา ทำให้เราได้มีส่วนในความบริสุทธิ์ของพระองค์ ไม่มีการตีสอนใดที่น่ายินดีในขณะที่รับอยู่นั้น แต่เป็นการเศร้าใจ แต่ภายหลังก็จะเกิดผลแห่งความชอบธรรมอันมีสันติสุข แก่บรรดาผู้ที่ได้รับการฝึกฝนโดยการตีสอนนั้น เหตุฉะนั้นจงกระทำให้มือที่ห้อยอยู่และหัวเข่าที่อ่อนล้ายืดตรง และจงกระทำทางที่เท้าของท่านจะเดินไปให้ตรง เพื่อส่วนที่เป็นง่อยจะมิได้หลุดจากข้อต่อ แต่จะได้รับการรักษาให้หาย จงแสวงหาที่จะมีสันติสุขกับคนทั้งปวง และแสวงหาการแยกบริสุทธิ์ เพราะไม่มีใครจะเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้โดยปราศจากการแยกบริสุทธิ์ และจงระวังให้ดี เกรงว่าจะมีบางคนตกหล่นไปจากพระคุณของพระเจ้า และเกรงว่าจะมีรากขมขื่นงอกขึ้นมาก่อความเดือดร้อนแก่ท่าน และเป็นเหตุให้คนเป็นอันมากเป็นมลทินไป เกรงว่าจะมีผู้ล่วงประเวณี หรือผู้ที่โลภสิ่งของฝ่ายโลกเหมือนอย่างเอสาว ผู้ขายสิทธิบุตรหัวปีของตน เพราะเห็นแก่อาหารมื้อเดียว ด้วยท่านรู้แล้วว่า ภายหลังเมื่อเอสาวอยากจะรับพระพรนั้นเป็นมรดก ก็ถูกปฏิเสธ เพราะไม่มีช่องทางสำหรับการกลับใจเลย แม้ว่าจะแสวงหาจนน้ำตาไหลก็ตาม ด้วยว่าท่านทั้งหลายไม่ได้มาถึงภูเขาที่จับต้องได้และมีไฟไหม้อยู่ และก็ไม่ได้มาถึงความมืด ความมืดสลัวและพายุ ไม่ได้มาถึงเสียงแตรหรือถึงพระสุรเสียงตรัส ซึ่งผู้ที่ได้ยินต้องอ้อนวอนขออย่าได้ตรัสคำใดๆแก่เขาอีก เพราะเขาไม่อาจทนกับคำบัญชาที่ว่า ถ้าแม้สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งตัวใดได้แตะต้องภูเขานั้น ก็ต้องเอาหินขว้างให้ตาย และสิ่งที่เห็นนั้นน่ากลัวยิ่งนัก จนโมเสยังกล่าวว่า ข้าพเจ้าเกรงกลัวจนตัวสั่นยิ่งนัก แต่ท่านทั้งหลายมาถึงภูเขาซีโอน มาถึงเมืองของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ คือเมืองเยรูซาเล็มฝ่ายสวรรค์ และมาถึงการชุมนุมแห่งจักรวาลของเหล่าทูตสวรรค์มากมายเหลือคณานับ และมาถึงคริสตจักรของบรรดาบุตรหัวปีผู้มีชื่อบันทึกไว้ในสวรรค์ทั้งหลายแล้ว และมาถึงพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาคนทั้งปวง และมาถึงเหล่าวิญญาณของคนชอบธรรมที่ถูกกระทำให้สำเร็จสมบูรณ์แล้ว และมาถึงพระเยซูผู้เป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่ และมาถึงพระโลหิตสำหรับประพรมที่ตรัสถึงสิ่งที่ประเสริฐกว่าเลือดของเฮเบล จงระวังให้ดีอย่าปฏิเสธพระองค์ผู้ตรัสนั้น เพราะถ้าพวกที่ปฏิเสธพระองค์ผู้ทรงเตือนเขาบนโลกยังไม่อาจหนีพ้นแล้ว เราที่เมินหน้าจากพระองค์ผู้ทรงเตือนมาจากสวรรค์ก็ย่อมไม่อาจหนีพ้นแน่ยิ่งกว่านั้นอีกมาก พระสุรเสียงตรัสของพระองค์ในคราวนั้นทำให้แผ่นดินโลกสะเทือนสะท้าน แต่บัดนี้ได้ตรัสสัญญาว่าเราจะกระทำให้สะเทือนสะท้านอีกครั้งหนึ่ง ไม่เพียงแผ่นดินโลกเท่านั้น แต่ทั้งสวรรค์ด้วย คำตรัสที่ว่าอีกครั้งหนึ่งก็บ่งบอกชัดเจนว่าสิ่งที่สั่นคลอนได้ซึ่งก็คือสิ่งที่ทรงสร้างขึ้นนั้นจะถูกทิ้งไปเพื่อจะคงไว้ซึ่งสิ่งที่ไม่สั่นคลอน เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้รับอาณาจักรที่ไม่อาจสั่นคลอนได้มาแล้วก็ให้เราต้อนรับพระคุณเพื่อเราจะได้ปรนนิบัติพระเจ้าตามชอบพระทัยของพระองค์ด้วยความเคารพและยำเกรง เพราะพระเจ้าของเราเป็นเพลิงที่เผาผลาญ